เป็นนักร้องสาวนะครับ
ครับนักร้องสาวท่านนี้นะครับเติบโตมาจากวงดนตรีของ
แต่สาว
สังทองสีใส
ครับ
นะครับเดิมเป็นลูกวงของสังทองสีใส พอปี 2517-18 เนี่ยนะครับเพลงของ สายันสัญญาดังนะครับบังเอิญที่อยู่วงสังทองนั้นพี่สมคิดรู้จักกับอาจารย์ชลธีธารทอง
ครับ
พอเพลงสายันสัญญาดังเพลงไอ้หนุ่มรถไถ
ครับผม
ครูชลธีก็เขียนเพลงเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าเพลง
ขวัญใจไอ้หนุ่มรถไถ
ขวัญใจหนุ่มไถให้กับนักร้องท่านนี้ที่ชื่อว่าช่อทิพย์รวงทองเป็นผู้ขับร้องครับ
ผลงานเพลงแรกนะครับนะฮะจะให้ฟังข่าวจากน้องติ๋มนะครับซึ่งเป็นเพลงของเธอเองยังไม่ได้แก้กับใคร
ครับ
เป็นผลงานการแต่งของคุณวิไลพนม
ครับ
นะครับแล้วก็ขวัญใจหนุ่มรถไถ
ผลงานของครูชลธีธารทองพบกับเธอได้ครับเชิญชื่อว่าช่อทิพย์รวงทองครับ
ชลธี ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณช่อทิพย์ด้วยครับ
ได้ข่าวเล่าลือพี่คือเสือแห่งชายแดน หนึ่งในแสน ทหารในบ้านเรา รบเก่งจริงน้อง ติ๋มขอ พระคุณเจ้า คุ้มครองคอยเฝ้า พี่นี้รอดปลอดภัย ไม่เคยพักเรื่องรักพี่ไม่มี ชาติสถิต ควรจะเลือนชาติไหน ที่มีศักดิ์ศรี ติ๋มนี้ก็พลอยภูมิใจขอบคุณค่ะกลับมาเมื่อไหร่ จะให้จูบเป็นรางวัล จดหมาย ติ๋มส่งไปได้รับหรือเปล่า ส่งข่าวถึงติ๋มหน่อยว่ายอดทหาร ติ๋มคิดถึง ยังรักพี่อยู่ทุกวัน หากแม้ติ๋มเป็นชายชาติ ไทยรบร่วมกองร้อย พ่อแม่สบายสุขใจได้ พี่จ๋าขอบคุณค่ะ พี่ป้านา ถามหากันห่วงไม่น้อย ติ๋มอยู่แนวหลัง ความหวังคือการรอคอย คิดถึงติ๋มหน่อย อย่าปล่อยหัวใจ กระเจิงขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จดหมายติ๋มส่งไปได้รับหรือเปล่า ส่งข่าวถึงติ๋มหน่อยพยอทหาร ติ๋มคิดถึง ยังรักพี่อยู่ทุกวัน หากแม้ติ๋มเป็นชายชาญจะไปรบร่วมกองร้อย พ่อแม่สบายสุขใจได้เถิดพี่จ๋า พี่ป้านะอา ถามหาท่านห่วงไม่น้อย ติ๋มอยู่ในนั้น ความหวังคือเธอ รอคอยขอบคุณค่ะคิดถึงติ๋มหน่อยอย่าปล่อยหัวใจ กระเจิง ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยวันนี้มีวาสนา หลังจากที่ห่างหายจากเวทีไปเกือบ30 ปีนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจมากขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ฟังนะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงของอาจารย์ชลธี ธารทอง ซึ่งเธอไม่ได้เมตตาแล้วก็ให้ช่อทิพย์ได้อ่านแผ่นเสียงแก้กับคุณสายันสัญญาไว้เชิญรับฟังค่ะ พี่ขับรถไถ ใจคอล่องลอย ห่วงคนชื่อลอยละหอยครวญหา 5-6 ปีเขายังไม่มา อันนี้จะห่วงหาเขา เพียงข้างเดียว ก็คนเขารักทำไมไม่มอง ก็คนเฝ้าปอง ไม่เลี้ยว ปล่อยให้น้องเพ้อเพียงข้างเดียว ทนหน้าเสียว ไม่เลี้ยวแม้เพียงหางตา ทุกน่าจะหาเอาใหม่ ไอ้หนุ่มรถไถ ใช่จะไร้คุณค่า รูปก็หล่อ ละออเอียงตา สาวบ้านนาหน้าตาไม่สวยก็รวยน้ำใจ พี่ขับรถไถ ไถทั่วเขตแดนอยากจะเป็นแฟนไอ้หนุ่มรถไถ หากสิ้นแรงหรือพี่เหนื่อยใจ ไม่เป็นไร น้องขับไป ไถแทนพี่ เอง วันนี้เห็นสีหน้าทุกท่านที่มาแล้วรู้สึก อิ่มเอิบนะคะได้มาทำบุญได้มาสร้างกุศลร่วมกัน แล้วเราก็จะตามกันไปทุกๆชาติเลยค่ะ ทุกน่าจะหาเอาใหม่ ไอ้หนุ่มรถไถ ใช่จะไร้คุณค่า รูปก็หล่อ ละออเอียงตา สาวบ้านนาหน้าตาไม่สวยก็รวยน้ำใจ พี่ขับรถไถ ไถ ทั่วเขตแดน อยากจะเป็นแฟนไอ้หนุ่มรถไถ หากสิ้นแรงหรือพี่เหนื่อยใจ ไม่เป็นไร น้องขับไป ไถแทนพี่ เอง
ช่อทิพย์รวงทองครับ
ขอบคุณ
นักร้องที่มีคุณภาพเราไม่เคยเจอเขานานมาก
นานมากใช่ค่ะนานต้องขอบอกเลยว่านานมากจริงๆ
<laughs> นะครับ ไม่ใช่นานธรรมดาครับ
ใช่ค่ะไม่ได้นานธรรมดา
นะครับพอดีผมมีโอกาสได้เดินทางไปทอดพระป่ากับแม่ชียุพินที่ จังหวัด
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะ
ครับ
นะครับเราก็ไปเจอพี่ช่อทิพย์นะครับจริงๆเนี่ย ผมกำลังหาสมพรเมืองลับแลซึ่งจะมาร้องเงาเสียงของสายันแต่ตามไม่เจอจริงๆอยากให้ร้อง
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังไม่รับครับ
ยังอยู่
เพราะว่าหนูเนี่ยจะเป็นนักร้องอาถรรพ์ค่ะ
ครับทำไมฮะ
นิดนึง หนูอยู่วงดนตรีใครนะคะถ้าวงดนตรีนั้นน่ะไม่เลิกวงก็
เสียชีวิต
เสียชีวิต
ล่าสุดนี่ อยู่กับวงดนตรีของสุริยันส่องแสง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
สุริยันส่องแสงก็ถูกยิงเนาะหนูก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยู่ละ
ถูกยิง ครับถูกยิง ครับ
ก็เลยตัดสินใจออกจากวงดนตรี
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้หันกลับไปอีกเลย
ครับก็ขอบคุณ
จนกระทั่งวันนี้
วันนี้ขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ขึ้นเวทีประหม่ามากแต่ว่าทุกๆท่านที่มาน่ารักมากต้องกราบงามๆนะคะไปหน้าที่นี้ด้วย
ครับ
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณช่อทิพย์รวงทองอีกครั้งนะครับโอกาสหน้ามีโอกาสได้เจอกันนะครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องสาวท่านนี้ด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ